ครับสวัสดีครับพบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับวันนี้ได้ติดตั้งหน้าจอ Android ตรงรุ่นนะครับมิชิก้านะครับกับ Hyundai เอช วัน นะครับ รุ่น มิชิก้าตัวนี้เป็นรุ่น L หก นะครับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ซิมการ์ดมีอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับ สำหรับหน้าจอมิชิก้าตัวนี้นะครับก็มีกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับ ลงหน้าจอนะครับสามารถเล่นย้อนหลัง format card ในตัวเครื่องเล่นได้เลยนะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับให้ภาพคมชัดนะครับ แล้วก็สามารถเล่นย้อนหลัง format card ในตัวเครื่องได้นะครับ จะมีเส้นระยะบอกให้นะครับถ้าเปิดโหมดกล้องวิ่งนะครับก็จะมีบอกระยะ ห่างจากรถคันด้านหน้าแจ้งเตือนเลนให้ด้วยนะครับ วันนี้รองรับระบบภาพ โฟร์ เค นะครับความคมชัดสูงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู ไฟล์ภาพ โฟร์ เค กันนะครับ ให้ภาพคมชัดมากนะครับ อ่าแล้วก็ได้ติดจอกลางด้วยนะครับเป็นยี่ห้อ ALPHA-COUSTIC นะครับ ก็ให้ภาพละเอียด แสดงผลตามจอด้านหน้านะครับ แล้วก็การปรับแต่งเสียงนะครับเป็น ดี เอส พี นะครับ ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดนะครับปรับ Equalizer ได้ถึง สามสิบ แบนด์นะครับ หรือว่าเป็น Equalizer ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีเหมือนปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาลองกล้องมองหลังกันนะครับ กล้องมองหลังก็ให้ภาพ ใหญ่นะครับคมชัดแล้วก็ใช้งานสะดวกนะครับ อันนี้จะเป็น YouTube นะครับ control พวงมาลัยนะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ให้เสียงดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งาน Google Map กันนะครับ แอปพลิเคชันนะครับก็โหลดไว้ให้ค่อนข้างครบนะครับ ที วี ออนไลน์ Google Map Netflix YouTube นะครับ หรือว่าจะเป็น JOOX นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการโหลดอะไรเพิ่มเติมนะครับก็มี Play Store ให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานร่วมหน้าจอนะครับ Google Map กับ YouTube หรือว่า ที วี ออนไลน์นะครับ อ่านี้จะเป็นแผนที่ Google Map นะครับ Central East View สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ
ไปตามทางพิเศษฉลองรัช
อพอเราเริ่มเส้นทางของ Google Map แล้วนะครับเราจะ มากดที่รูปบ้านนะครับปุ่ม Home นะครับ แผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็กนะครับ ก็ไปเลือกใช้งานร่วม เดี๋ยวเราจะลองเป็นทีวีออนไลน์นะครับ
สมาย สมาย เติมความสุขทุกครอบครัว
อ่านี่ก็จะเป็นช่อง Workpoint นะครับ ช่องดิจิตอลก็สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ดูผ่านแอปนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งกันดูนะครับ
มาแล้วก็เอากุ้งไปครับ
อ่าสำหรับลูกค้าคันนี้นะครับ ก็จะมี อ่ากล่องทีวีบ็อก
สั่งได้สั่งได้
อ่าอาสุกะด้วยนะครับ
ได้รายได้เสริม
สามารถเล่นดูทีวีเวลาเราไม่มีเน็ตได้นะครับ ดูออฟไลน์นะครับ
ที่เคยใช้กันมาเริ่มเลือนหาย
อ่าไม่มีเน็ตสำหรับคันนี้นะครับ ก็สามารถดูทีวีได้นะครับ
ศิลปินอาวุโสมาช่วยส่งต่อรูปแบบการแสดงเดิม
โอเค เดี๋ยวเราจะไปลองวิ่งดูกันนะครับ
ประดิษฐ์มนูธรรม
อ่าอันนี้ก็จะเป็นการใช้ งานสองหน้าจอนะครับ แผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็กแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้เราเปิดโหมดกล้องบันทึกนะครับ วิ่งนะครับ อาจจะมีบอกเลนนะครับ บอกระยะห่างจากรถคันด้านหน้านะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจจอ Android นะครับ ตรงรุ่นนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปนะครับ เลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ